สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง อยู่กับง่ายๆดีกว่าอยู่กับผมเองนนท์นะครับผม
ไว้ไปยืนยันไหมครับ
วันนี้ก็ มีคนบอกว่าผมยิงไม่ติดดาว ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นอะไรว่ามันเป็นตั้งนานแล้ว
เจ๊งเตี่ย จะให้หรือไม่ครับแค่นั้นแหละ
แล้วมันมีคนมาร้องผมว่าผมยิงไม่ติดดาว อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะเนี่ย
ไม่รับปากเลยครับเออเปล่ากูยังไม่บอกเลยกูจะปากเลยพวกอย่าทอบนะอย่าทอบนะ
อันนี้เขาเป็นหมอนะ ผมยิงหมอไม่ติดดาวนะ
ว่ามึงนี่อย่
แต่ถ้าผมยิงเขาตายอ่ะเขาติดดาวไอ้ผมมาติดดาว
ากินเยอะนะใบท่อมนี่ไม่ค่อยดีนะ
ขาดเคี้ยว
เนี่ย
ใช่ครับ
คือผมยิงหมอเขาไม่ติดดาวนะ
มันในการเที่ยวใช่ปะ ป่าแล้ว
อันนี้เป็นหมอจริงๆนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ปาไปไหนอะ
ในรัฐบาลเดี๋ยวผมหารัฐบาลยิงให้ดูนะครับผม
กินท่อมมันก็อย่าทำให้อย่าทำให้อย่าทำนะครับ
พี่ปา
ในรัฐบาล
นะ
อยู่ป่าวะ อันนี้เป็นตัวเกมเดิมๆเลยนะครับ ตัวเกม AssMax เดิมๆนะครับผมเพิ่มมอดสไนมาครับ
น้องนนท์น้องนนท์เป็นเกมยังเนี่ยโอ้
เนี่ยไอเนี่ย
น้องนนท์จะยิงผม
เบลบันดอนนะครับ
โอ้เอาแล้วคุณจะเอาเสียงลมหมิ่นๆของคุณมาอัดไหมทำไมครับเนี่ย
อะไรครับเป็นครับ
ไอ้เหี้ยกินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะครับกินปากไม่ใช่เรื่องตลกอุ้ย
เรียกมา
อ้าว
เอาบื้อดิ
ดาวเฉย
บื้อดิ
ตาย
เว้ย
ติดดาวเฉย ไหนถ้ารัฐบาลมีรัฐบาลไหมวะ นี่นะเขาเป็นหมอนะเนี่ย ผมยิงเขาไม่ติดดาวนะ เนี่ยดูดิ
ไอ้ไม่มีนักหนาวะไอ้สัตว์มึงอยากมีใช่ไหมน้องนนท์ไอ้เหี้ยกูทำคำดีให้สังคมเดี๋ยวมึงไม่เอาใช่ไหม
ไม่รู้ผมเป็นอะไรเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย แบบ ไอ้เหี้ยไม่จะพูด ไอ้เหี้ยนั่นเจอกูล่าแน่
ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นอะไรนะครับ
ล่ามันล่ามัน
ไอ้นี่ผมก็ยังไม่ติดดาวนะพวกแก๊งขัดใจที่เป็นรัฐบาลอ่ะประชาชนผมก็ยังไม่ติดดาวเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ มีร้องมาบอกมาร้องว่าผมอิ่ม ผมอัดคลิปไปดูแล้วนะว่าไม่รู้ผมเป็นอะไรเหมือนกัน ติดเอ้ยเช็คว่าติดดาว ตายแล้ว พวกที่ร้องผมก็เลิกร้องผมอิ่มได้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมีคนมาร้องอิ่มผมเลยอัดคลิปไปดูไงครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับ